สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บิ๊กโจ๊กลาราชการพักผ่อนกับครอบครัวที่อังกฤษ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ว่า วันนี้ได้ลาราชการ ซึ่งเป็นกำหนดการที่ลาไว้ล่วงหน้ากับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งได้แจ้งกับนายธีรพงษ์ วงศ์ศิววิลาส ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีให้รับทราบแล้วโดยเป็นการลาเพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวที่จังหวัดหนองคาย จากนั้นจะเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวที่ประเทศอังกฤษในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ และจะกลับมาประเทศไทยในวันที่ หนึ่ง เมษายน จากนั้นจะนัดหมายกับสื่อมวลชนเพื่อแถลงข่าวชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้ง นายกชี้เหตุป่วนใต้แสดงกำลังช่วงเดือนรอมฎอน นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รายงานสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมว่าได้รับรายงานจากพลตำรวจเอกกิติรัตน์แล้ว และจะลงพื้นที่ทันที โดยในช่วงเดือนรอมฎอนเขาก็แสดงกำลัง พร้อมกันนี้ยังได้โทรศัพท์หาผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งท่านแสดงความเป็นห่วงและได้สั่งการ ทั้งนี้จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลอีกครั้ง ส่วนจะมีความเกี่ยวเนื่องกับวันครบรอบ ยี่สิบ ปีเหตุการณ์ตากใบด้วยหรือไม่นั้น ตนไม่ทราบทนายอั๋นแจ้งความเอาผิดกกต.ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ทนายอั๋นบุรีรัมย์เข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดกับกกต.ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีไม่ดูแลควบคุมหรือติดตามนโยบายของพรรคก้าวไกล จนนำไปสู่การมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อพนักงานสอบสวนปปป.โดยระบุว่ามาแจ้งความเอาผิดกับกกต.นำโดยนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.โดยตำแหน่งนายทะเบียนพรรคการเมือง จากกรณีการยื่นเรื่องการยุบพรรคก้าวไกล ประเด็นการหาเสียงการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยทนายอันเห็นว่ากกต.มีหน้าที่ในการดูแลควบคุมพรรคการเมืองให้อยู่ใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญ กกต.มีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อบังคับของพรรคการเมือง นโยบายในการหาเสียง ในการขัดต่อกฎหมาย โดยที่เราเห็นว่ากกต.เพิกเฉยละเลย